สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคน เที่ยงกว่าๆของวันเสาร์ที่สิบเก้าสิงหาคมหกหกค่ะ เอิ้นขวัญไม่ต้องลงมามันจะตก มันจะตกหัวสักหัวสักกิงก้อเด้ อ่า เด็กๆได้สิบเก้า สามสิบเก้ามือเลยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มบ่อยากอยู่ในตะกร้าแล้วจ้า ไอวี่มันจะตกลงมาได้ลูก เออ ให้มันรู้นะ ความสูงความตื้นความลึก <laughs> ไอวี่วี เด็กยี่สิบนิ้ว ไอวี่นะ อะไร ลงมาทำไมลูก เอิ้นขวัญลงมาทำไมคะ อยากเล่นขี้ดินบ่ลูกบ่ เอ้า ตามสบาย ไอวีวี ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไอวีด้วยนะคะ พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ วีวีวี คนนี้เอมมี่จ้ะ ยางตุตะได้เลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เอมมี่ระวังตกนะ ระวังตกลงมานะลูกนะ ถ้าไม่อยากอยู่ถูกจำกัดบริเวณก็อย่าระวังตกลงมา อย่าตกลงมานะ ไอวี่ ใส่ทานสองก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมและก็ขอบคุณพี่น้องที่เอ็นดูเด็กๆของอดัมฟาร์มด้วยจ้าบ่ว่าจะเป็นไก่กาหมาแมวกวางแพะเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ